นี่เดือน 10 นั่น
ก็เจริญพรญาติโยม FC นะ พุทธศาสนิกชนนะ วันนี้เป็นวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 เนาะ ตรงกับวันพระเนาะ ก็ให้อุบาสิกาอุบาสกของวัดหงสาวดีคำแจนะ ห้อยทำลูกประคำข้อมือไม้มงคลนะ 12 ราศี เพื่อที่จะเอาไว้เป็นที่ระลึกของชำร่วยในงานกฐินสามัคคีประจำปี 2561 66 ของวัดหงสาวดีคำแจ จะสอบถามแต่ละท่านนะ แม่ดวน แม่ดวน
จ้า
แม่ดวนนามสกุลสุภาพบ่ ลำดวน จ้า สุภาพ มันสิขลังอยู่บ่นี่ ได้ไปเป็นจังได ผู้ใดมาทำบุญแล้วได้ไป เอาไปใส่มันสิเป็นจังได ขลังบ่
ขลัง
รวยอย่างเดียว
มีแต่รวย มีแต่โชค
โอ้
มีแต่โชค
ระหว่างที่ห้อยนี่ภาวนาว่าจังไดน่ะ
ว่าจังได คันผู้ใดได้ไปครองเป็นเจ้าของนี่ มีแต่โชคแต่ลาภ
โอ้
ที่เข้ามา มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา
โอ้ สาธุ
มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาเจ้าของ
ท่านก็เป็นแม่เชิด แม่เชิด หันหน้ามา แม่เชิด นั่น นี่แม่สังเงยหน้าขึ้นมาเบิ่งกล้องดู แม่สัง แม่สังทอง อันนี้แม่บันนี่ แม่บัน ตอนนี้อีกท่านหนึ่งพุ่นนอนอยู่พุ่น บ่ได้ไป เห็นแต่นอนอยู่นะ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือร้อยโทนะ ร้อยโทหยังก็เฮ้อลืมล่ะ จีรศักดิ์เนาะ หรือพ่อดอยเนาะ จีรศักดิ์เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่น ทำใบฎีกาซองผ้าป่า แม่นหยังอันของฮ้อน เอามาเบิ่งใส่กล้องกันนะ
ออกคลิปได้นี่
อันนั้น โอ้
นี่เป็นสติกเกอร์
โอ้ เอามาใส่กล้องกันนะ โอ้ เอาไปแจกเนาะ โอ้ สาธุ สาธุ อ้าว
สติกเกอร์ติดรถติดประตูบ้าน
โอ้ สาธุ สาธุนะ มัดแน่นอยู่บ่
เห็นว่ามันหลุด มันมือเมินน่ะ
แน่นก็จะแน่น
มือเมินแหม
มันโลเละ
มือเมิน มันดึงเข้า
ตอนนี้อุบาสกอุบาสิกาก็เริ่มทำได้เยอะแล้ว กำลังจะสำเร็จนะ ก็จะได้นับว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะ แล้วก็จะทำต่อเป็นวันพระหน้านะ วันพระต่อไปก็จะทำเพิ่มเติมนะ วันพระนี้ก็คงจะนับก่อนนะ
มือเมินบีบ
วันนี้ก็จะได้สวดอิติปิโส 108 เพื่อพุทธาภิเษกลูกประคำสร้อยข้อมือทำจากไม้มงคลนะ เพื่อที่จะเอาไว้แจกญาติโยมในวันงานกฐินสามัคคีประจำปีนะ ของวัดหงสาวดีคำแจนะ ตอนนี้ญาติโยมก็กำลังเตรียมออกเตรียมของ
ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง